ใครจะนึกว่าคนใกล้ตัวร้ายที่สุด
อืม
จำกรณี40 ล้านได้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ที่ทางด้านของคุณป้าเนี่ยคุณผู้ชมฮะคุณป้าวิไลพัฒน์เธอเป็นนักธุรกิจแล้วเธอเองก็ไปทำงานธุรกิจ ปรากฏว่าบ้านที่เพชรบุรีก็จะให้ลูกสาวกับลูกเขยอยู่
ค่ะ
เธอรู้ว่าเธอเก็บแก้วแหวนเงินทองเนี่ยกับเงินสดเอาไว้ในลิ้นชักเนี่ย3ลิ้นชักที่ผมเคยบอกสุดท้ายสมบัติ40
อืม
ล้านหายวับเลยฮะ
ค่ะ
จนกระทั่งล่าสุดคุณผู้ชมครับนี่ก็ต้องบอกว่าตำรวจเก่งมากและตำรวจเขาไม่ยอมปล่อยคดีนี้นะฮะซึ่งต้องชื่นชมเลยคุณป้าเนี่ยเคยพาช่อง8ขึ้นไปดูบอกหูย
ค่ะ
คือนางโจรคนนี้ที่ต้องเรียกว่านางโจรเพราะมันเป็น
สาวสองนะคะ
สาวสอง
อืม
รู้ตัวแล้ว
ค่ะ
ขอเปิดภาพให้ดูหน่อยเพราะก่อนหน้านี้นางโจรคนนี้คุณผู้ชมครับชื่อว่าในอัดเดชแย้มเทศเป็นสาวสองอดีตแคชเชียร์ร้านนวดแผนไทยซึ่งก็ตั้งอยู่ในพื้นที่บ้านของคุณป้าเขา
ใช่
แล้วตำรวจไปเจอว่ามันมีการรับโอนเงินจากร้านทองเข้าบัญชี ตำรวจก็เลยไปแกะรอยว่าเอ๊ะ ทำไมลูกจ้างคนนี้เงินทยอยทยอยเข้าเรื่อยๆ คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่าตอนนี้สิ่งที่น่ากลัวคืออะไรรู้ป่ะ
อืม
วันนี้ตำรวจคุณผู้ชมฮะ จับได้เรียบร้อยขอดูภาพตอนจับหน่อยนะฮะเปิดเต็มจอเลยและนี่คือสมบัติของคุณป้าคุณผู้ชมคงเคยเห็นแล้วแหละนี่ฮะ คุณผู้ชมเชื่อไหมประเด็นคือวันนี้ต้องล่าสมบัติกันต่อ
ค่ะ
มันไม่บอกนะฮะว่าทรัพย์สมบัติอยู่ที่ไหนซึ่งก่อนหน้านี้ตำรวจพอรู้แล้วว่ามันไปขายร้านเพชรร้านทองวันนี้ตำรวจไปจับได้นะฮะเพราะเจ้าตัวเดินทางกลับจาก
ใช่ ต่างประเทศค่ะ
ญี่ปุ่น
อืม
แล้วหลังจากนั้นมาลงที่สนามบินสุวรรณภูมิตำรวจเขาเลยล็อกตัวนะฮะแล้วส่งกลับมายังสภ.เมืองเพชรบุรีขอดูภาพหน่อยได้ไหมมีภาพนี่ทีมงานภาพในห้องขังอ่ะที่เป็นวิดีโออ่ะ เดี๋ยวเราเอาขึ้นมาให้ดูหน่อยนี่ฮะ นางตัวแสบ หรือว่าโจรร้ายล่าสุดโดนล็อกตัวนะฮะหลังจากกลับมาถึงสุวรรณภูมิแล้ววันนี้เองคุณผู้ชมฮะจากการตรวจสอบคือเจ้าตัวก็ยังกล้านะ
อืม
ปกติแล้วเนี่ยถ้ารู้แบบนี้เนี่ยมันต้องหลบหนีเข้าทางช่องทางธรรมชาติแต่ปรากฏว่าสาวสองลงสนามบินฮะ
อืม ค่ะ
ไปเที่ยวญี่ปุ่นแล้วปรากฏเดินทางกลับมาตำรวจล็อกตัวเลยเห็นบอกว่าวันนี้ตำรวจมีการสอบถาม เพชรทอง เดี๋ยวถ้าขึ้นภาพสมบัติของคุณป้าหน่อยนะฮะแบบภาพเดียวๆอ่ะที่มีแหวนพงแหวนเพชรเนี่ยนะฮะที่คุณป้าเคยถ่ายรูปเก็บเอาไว้แล้วแกเอาใส่ในลิ้นชัก
ค่ะ
เขาไม่บอกนะฮะว่าอยู่ไหนเขาอ้างว่าเขาขายหมดแล้วแต่ไม่บอกซึ่งตำรวจไม่เชื่อว่าขายหมด
อืม ค่ะ
โดยล่าสุดวันนี้เห็นบอกว่าคุณวิไรพัฒน์คุณป้าขอบคุณตำรวจมากๆของกลางพวกแหวนอัญมณีต่างๆยังได้คืนไม่ครบนะฮะ
ค่ะ
ยังได้คืนไม่ครบคุณผู้ชมฮะแต่ล็อกตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ล่าสุดเราได้คุยกับลูกสาวของคุณป้าคุณอัญชลีลูกสาวของคุณป้าบอกขอบคุณมากๆแล้ววันนี้เองเนี่ยบอกว่าดีใจ
ดีใจ
ตำรวจจับได้แล้วยังไงนะจิตดี
ใช่แล้วเขาบอกว่ายอมรับเลยนะคะว่าก่อนหน้านี้เครียดมากนอนร้องไห้ทุกคืนเพราะว่าถูกกระแสสังคมตั้งข้อสงสัยว่าคนร้ายเป็นคนในครอบครัว
คุณผู้ชมครับคือเรื่องนี้อันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าตั้งแต่วันที่เรานำเสนอ
ค่ะ
เราก็กังวลจริงนะอันนี้พูดจากใจเลยบอกโหตายแล้วเดี๋ยวข่าวออกไปมันต้องมีคนไปคอมเมนต์ในทางที่ไม่ดีถึงลูกสาวป้ากับลูกเขยเพราะว่าคุณป้าเนี่ยบอกว่าวงจรปิดเนี่ยมันมี16ตัวแต่ว่าวงจรปิดเสีย
อืมค่ะ ใช่
แล้วโจรเนี่ยตอนที่มันชิง40ล้านมันไม่ทำลายกล้องแสดงว่ามันต้องรู้ว่ากล้องเสีย
ค่ะ
คือตอนนั้นตำรวจก็เลยพุ่งว่าเป็นคนใน
อืม
ซึ่งก็เลยพุ่งมาที่ลูกสาวกับลูกเขยซึ่งเขาก็ยอมรับบอกเขาเครียดมาก
เครียดค่ะ
ทั้งที่เขาไม่มีความจำเป็นต้องเอาของแม่
อืม
เพราะแม่รวยอยู่แล้วถ้าขอแม่ก็ให้ถูกไหมฮะแก้วแหวนเงินทองแต่สังคมไปคอมเมนต์เขาเสียหายหายจนวันนี้จับได้ว่าเป็นลูกจ้างพนักงานแสบซึ่งมาเปิดสปาอยู่ในพื้นที่ของคุณป้า
ใช่
เห็นบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะคุณผู้ชมฮะคนเราไม่ไว้ใจไม่ได้จริงตอนเป็นลูกจ้างเป็นลูกจ้างดีมากแล้วค่อยๆทยอยขโมยนะฮะค่อยๆทยอยขโมย
ใช่ ค่ะ
แล้วก็ทยอยขายแล้วก็หลังนั้นลาออก
อืม
แล้วก็มารู้อีกทีอ้าวตอนคุณป้ากลับมาแล้วลิ้นชักถูกงัด แล้วมันเปลี่ยนกุญแจเองด้วยแต่คุณป้าจำสีกุญแจได้
ใช่ค่ะ อืม
ลองฟังเสียงลูกสาวหน่อยฮะ
ดีใจแล้วก็ขอบคุณ เจ้าหน้าที่ตำรวจทุกท่านที่เต็มที่ กับคดีนี้ขอบคุณมากๆค่ะ
รู้สึกยังไงกับก่อนหน้านี้ที่กระแสสังคมเขามองเพ่งเล็งว่าเป็นคนในครอบครัวครับ
ใช่ กว่าจะผ่านมาถึงวันนี้คือพี่ดูตาหนูดิยังบวมอยู่เลยคือร้องไห้ทุกวันเครียดค่ะเครียดเครียดจริงๆเครียดมากๆมันไม่เคยเกิดเรื่องเลวร้ายอะไรอย่างนี้ในครอบครัวเราด้วยแล้วก็ในร้านเราด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
พนักงานเราด้วยไม่ใช่แค่ในครอบครัวในครอบครัวก็ทุกข์มากอยู่แล้วไหนจะพนักงานอีกอย่างเงี้ยค่ะคือมันกลายเป็นว่าเราไม่เชื่อใจกัน เพราะว่าผลสรุปออกมาว่ามันยังไงก็ต้องเป็นคนในอย่างเงี้ยค่ะก็ระแวงกันเอง
ครับ
มันก็ไม่มีความสุขเลยค่ะที่ผ่านมา
แต่ตอนนี้รู้สึกว่าโล่งแล้วนะครับนะ
โล่งมากๆเลยค่ะโล่งแบบ
เอ๊ะไอ้คนร้ายเนี่ย
ค่ะ
ก่อนทำงานที่นี่เขามีพฤติกรรมยังไงบ้างเลย
สำหรับเรานะคะที่เราอยู่เลี้ยงดูกันมาเขาไม่ได้มีพฤติกรรมให้เราน่าสงสัยเขาก็ทำให้เราตายใจแล้วก็เป็นเด็กดีคนหนึ่ง
นี่ครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแหละครับคนใกล้ตัวร้ายที่สุด
อืม อืม
บางคนนะฮะ
ค่ะ
นี่อ่ะกลับมาตรงนี้กลับมาฮะ
ค่ะ
คนใกล้ตัวดีที่สุด
อะไร อย่ามาระแวงอย่ามาระแวงกัน <laughs>
นี่ คุณผู้ชม